สวัสดีตอนเช้าๆ ครับ มื้อนี้ก็เฮ็ดคลิปลงคลิป นี่ก็มาสับดอกกระเจียวนะครับ หาของป่าอยู่โคกสนามบินนะครับ หลังสนามบินสตึกนะครับ เนี่ย สับดอกกระเจียวกับแม่กับป้า ซุมป้าครับ เนี่ย สับดอกกระเจียว หลังจากฝนตกนะครับ ซุ่ม มันก็สิเกิดดอกกระเจียว เกิดดอก ครับผม เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ ว่ามันสิมี สิได้บ่ ครับผม ครับผม หลังจากที่เฮาย่างมาสักพัก เฮาก็พ้อแล้ว นี่ กำลังป่งขึ้นมา ดอกกระเจียว ดอกน้อยแท้ เอ้ย ครับผม ไป หากันต่อ นี่ก็พ้ออีกดอกหนึ่งนะครับ
เก่ามันตัวนี้ นี่ดอกหนึ่ง
ดอกหนึ่ง เอ้ย
นี่ดอก
นี่ดอกหนึ่ง โอ้ พ้อสองเลยเห็นบ่
มากินกูมา กูหนังกู เอาแบบนี้เลย นี่ปลูกแบบนี้เลย
นั่นเลย นั่นเลย หาของ
ขึ้นบ่
เห็น นี่ดอกหนึ่ง มา มา พี่น้อง หาของป่า หลังโคกสนามบินนะครับ สนามบินสตึก นี่ยังคือแก่นได้ไหม เออ ดอกใหญ่เลยตัวนี้
ดอกนี้ค่ะ
ฮะ อ่ะ พี่น้อง หมานมาแล้ว พี่เดียวสิงอเมือเด้ กับผักลิ้นแล่น ลวกใส่กัน อ่ะ หาต่อ ได้สองดอกเบิ่งหนึ่ง ครับผม ครับผม พ้ออีกแล้ว ดอกหนึ่ง เอ้ย นี่อ่ะ เอ้ย มีเหง้ามันดอก พี่น้อง หมานมาแล้ว หมานมาแล้ว ครับผม นี่ พ้ออีกดอกหนึ่งนะครับ อ่ะ การสับเลย เดี๋ยวผม
น้ำอยู่ในขวด นี่ อยู่ในขวด มีขวดหนึ่งอยู่ด้วยเนาะ
ผลงานนะครับ อันนี้ของป้านะครับ นี่ของผมกับเมีย <laughs> ดอกกระเจียว ดอกกระเจียว ตำแจ่วบักม่วง มาเด้อครับเด้อ ครับผม ผลงาน
คุ้มค่าแล้วล่ะมาบ้านสิ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ